สวัสดีครับ FC ทุกท่านนี้ร้านตลาดนาฬิกาจะมารีวิวนาฬิการุ่นใหม่จากแบรนด์ MIDO นะครับก็คือนาฬิกา MIDO TV Big Date Titanium Automatic นะครับโดยรุ่นนี้เป็นรุ่นที่มีความพิเศษก็คือตัวเรือนแล้วก็สายผลิตจากไทเทเนียมนะครับซึ่งเป็นวัสดุที่มีน้ำหนักเบานะครับแล้วก็ทนต่อกรดด่าง แล้วก็ผู้ที่แพ้โลหะสามารถใส่ได้นะครับสำหรับนาฬิกาที่ผลิตจากไทเทเนียม ลักษณะของนาฬิกานะครับก็คือจะเป็นนาฬิกาตัวเรือนไทเทเนียมเบาๆแบบนี้นะครับสีของไทเทเนียมเขาก็จะออกสีอาจจะเข้มๆกว่าสแตนเลสนิดนึงนะครับผม รหัสรุ่นของรุ่นนี้ก็คือ M049.526.44.081.00 นะครับราคาป้ายรุ่นนี้อยู่ที่ 49,900 บาทนะครับผม นาฬิกาก็เป็นนาฬิกา รูปทรงทีวีขนาดตัวเรือนอยู่ที่ 40 มิลลิเมตรความหนาอยู่ที่ 11.5 มิลลิเมตร วัสดุทั้งสายและตัวเรือนผลิตจากไทเทเนียมมีน้ำหนักอยู่ที่ 100 กรัม ประสิทธิภาพการกันน้ำของเรือนก็อยู่ที่ 100 เมตร ขนาดอยู่ที่ 40 มิลลิเมตร ก็เป็นนาฬิกาที่ขึ้นข้อได้พอดีนะครับน่าใช้ภายในของนาฬิกาก็จะบรรจุกลไก MIDO Caliber 80 นะครับ 25 Jewel สำรองพลังงานที่ 80 ชั่วโมงเป็นกลไก Swiss Made ของ MIDO โดย balance spring ของรุ่นนี้เป็นใช้เป็น Nivachron นะครับก็ ช่วยในการป้องกัน ผลจากสนามแม่เหล็กนะครับทำให้รบกวนการเดินนาฬิกาได้นะหน้าปัดของรุ่นนี้ก็จะเป็นลวดลาย นะครับแนวขวาง ทำให้นาฬิกาดูมีมิติน่าใช้มากนะครับแล้วก็ล้ำสมัยดี การแสดงวันที่ของรุ่นนี้อยู่ที่ตำแหน่ง 12 นาฬิกาแบบ Big Date เข็มแล้วก็ marker มี lumibright เรืองแสงได้ชัดเจนในที่มืดนะครับ เม็ดมะยมรุ่นนี้เป็นมะยมแบบขันเกลียว สามารถขึ้นลานที่เม็ดมะยมได้ ด้านข้างตัวเรือนก็จะมีการขัด hairline ผสมกับขัดเงานะครับ สวยงามมากความละเอียดของตัวเรือนผลิตออกมาได้ยอดเยี่ยมเลยนะครับสำหรับนาฬิกาเรือนนี้ มาดูที่ด้านหลังของนาฬิกานะครับด้านหลังจะเป็นฝาหลังเปลือย โชว์กลไก MIDO Caliber 80 สวยๆ ส่วนสายของนาฬิกาก็จะเป็นสายไทเทเนียม ซึ่งสายรุ่นนี้ก็จะเป็นมีข้อเล็ก มีเพิ่มเข้ามาให้แล้วนะครับสำหรับสายรุ่นใหม่ ช่วยในการตัดสายให้ใส่ง่ายขึ้น สายไทเทเนียมก็เบาๆนะครับ buckle ก็เป็นไทเทเนียมด้วย ทั้งชุดเลย กระจกเป็นกระจก sapphire กันรอย นะครับ แล้วก็มีแสงสะท้อนลดแสงสะท้อนด้วยนะครับทำให้ดูเวลาชัดเจนทุกมุมมอง ลองขึ้นข้อนาฬิกาเรือนนี้ดูนะครับ ถือว่าเป็นนาฬิกาที่ออกแบบมาได้สีสันได้สวยงามน่าใช้มากๆสีของหน้าปัดก็เป็นสีเทาเข้ากับสีเทาของไทเทเนียมได้เป็นอย่างดีนะครับสมกับเป็นคอนเซ็ปต์ MIDO TV Titanium มากเลย ท่านใดสนใจติดต่อมายังร้านตลาดนาฬิกาได้นะครับ โดยนาฬิการุ่นนี้ก็รับประกันศูนย์บริษัทกรุ๊ป 2 ปีนะครับผม มีกล่องคู่มือใบรับประกันครบชุดนะครับ สนใจก็ทักทายในร้านตลาดนาฬิกาได้ จะมี ส่วนลดพิเศษให้สำหรับทุกท่านครับผม สำหรับวันนี้ทางร้านตลาดนาฬิกาขออนุญาตจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าต้องการติดตามนาฬิการุ่นใหม่ๆแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามตลาดนาฬิกา Channel นะครับผม คลิปหน้าเป็นรุ่นไหนฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ